ตำรวจอะครับไม่มีรายได้นอกจากเงินเดือนครับไม่มีคำว่าโบนัสคือผมก็จะสร้างรายได้จากการขายวัวเนี่ยครับเป็นโบนัสรายปีของผมเงินก้อนแรกที่เป็นเงินเดือนผมอะผมก็นำมาซื้อวัวเอากำไรจากตรงนี้ครับส่วนหนึ่งก็คือแบ่งใช้หนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือแบ่งเก็บงานในหน้าที่ก็ต้องทำให้สำเร็จไม่ให้บกพร่องงานนอกก็ต้องทำให้สำเร็จทำให้มันไปลุล่วงไปด้วยดีอะครับ ครับสำหรับฟาร์มของผมนะครับมีป้ายบอกว่า โปลิศฟาร์ม นะครับตั้งอยู่ที่ข้างสถานีตำรวจภูธรช้างใหญ่นะครับอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับซึ่งกับผมเองครับสิบตำรวจเอกสิทธิพงษ์ธูปน้ำคำนะครับเป็นคนเป็นเจ้าของวัวแล้วก็เป็นผู้ทำกิจการนี้อยู่ครับสถานีตำรวจของเรานะครับสนับสนุนให้ข้าราชการของเรามีอาชีพเสริมนะครับโดยที่ใครที่มีความสามารถก็สามารถที่จะประกอบอาชีพได้เลยมีข้อแม้ว่าห้ามรบกวนชุมชนรอบข้างหรือผู้พักอาศัยครับเราต้องมีการจัดการครับขอแค่นี้ครับผมครับแล้วก็สนับสนุนพื้นที่ให้เราไว้ทำฟาร์มไว้เลี้ยงวัวขายครับผมครับ ครับเริ่มต้นนะครับผมมาบรรจุปีห้าแปดนะครับซึ่งตอนนั้นมีเงินเดือนอยู่ราว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับซึ่งเงินก้อนแรกที่เป็นเงินเดือนผมผมก็นำมาซื้อวัวครับซึ่งตอนนั้นซื้อมาแค่ตัวสองตัวครับตอนนั้นก็คือเริ่มทดลองเลี้ยงก่อนนะครับเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าอนาคตเราจะเป็นยังไงใช่ไหมครับแล้วก็ได้เงินจากเงินเดือนก้อนแรกเรามาลงทุนการเลี้ยงวัวครับตอนแรกเริ่มซื้อมานะครับไปไถ่ชีวิตมาจากโรงฆ่าสัตว์ครับสองแม่สองตัวกะว่าจะมาทำแม่พันธุ์นะครับเริ่มต้นที่สองตัวครับจนทุกวันนี้ขยายอาณาจักรมาได้ยี่สิบสองตัวครับผม มาลูกมา ตอนนี้นะครับก็จะมีกบอยู่ด้านนู้นนะครับแล้วก็มีม้าแล้วก็วัวเนื้อครับผมครับก็เลี้ยงกบด้วยครับเป็นอาชีพเสริมเป็นอีกทางหนึ่งครับอันนั้นก็คือขายกิโลละหนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจอยากได้พันธุ์กบหรืออยากได้กบเนื้อไปทานนะครับติดต่อได้ครับนอกจากมีกบก็มีเลี้ยงไก่ไข่แล้วก็มีเป็ดไข่ด้วยนะครับก็คือทำควบคู่กันไป ใช่ครับถ้ามันร้องอะไรเงี้ยเราค่อยจับตรง ใช่ใช่ก็คือจำหน่าย ครับสำหรับการเลี้ยงวัวของเรานะครับเราก็จะหาวัววัวซากวัวที่ค่อนข้างที่จะสู้ผอมนะครับคือถ้าวัวพวกนี้มันจะได้ต้นทุนที่ต่ำครับแล้วเราก็มาเลี้ยงขุนให้อ้วนนะครับถ้าอ้วนมาก็จะอัพราคาได้ทำให้เรามีกำไรครับวัวมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับส่วนใหญ่เราก็จะเลือกวัวที่เข้ากับ มีการเจริญเติบโตได้ดีในบ้านเราอะครับก็เป็นวัวบราห์มันอเมริกันบราห์มันอินดูบราซิลแล้วก็ชาโลเล่แบงกัสแล้วก็บีฟมาสเตอร์ครับเป็นสายพันธุ์เนื้อทั้งหมดครับครับถ้าเราจะจำหน่ายนะครับเราก็จะประกาศแล้วก็จะมีพ่อค้าเขามาดูมารับซื้อถึงหน้าคอกได้ได้เลยครับผม
ใช่ไหมแล้วก็หนี้ที่ไม่ดี แล้วก็วิธีการจัดการของมันเราควร
ตัวกับผมเองก็คือต้องการที่จะปิดหนี้บัตรเครดิตซึ่งมันมีดอกเบี้ย ครับสำหรับโครงการนี้นะครับ ทำให้ผมมีความคิดขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งครับคือ คำว่าเงินเก็บเงินออมครับก็คือผมเอากำไรจากตรงนี้ครับส่วนหนึ่งก็คือแบ่งใช้หนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือแบ่งเก็บคือแต่ก่อนผม ขายได้กำไรผมก็ใช้จ่ายหมดไปเลยโดยไม่ได้คำนึงถึงว่าจะต้องนำมาใช้หนี้นำมาเป็นเงินเก็บแต่ตอนนี้ครับหลังจากที่เข้าร่วมโครงการก็ทำให้ปรับปรุงแล้วก็วางแผนใหม่ครับครับผมตำรวจอะครับไม่มีรายได้นอกจากเงินเดือนครับไม่มีคำว่าโบนัสคือผมก็จะสร้างรายได้จากการขายวัวเนี่ยครับเป็นโบนัสรายปีของผมครับ มันมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับคืออันนั้นน่ะในหน้าที่ก็คือต้องทำเพื่อประชาชนครับก็คือต้องดูแลประชาชนแต่ส่วนนี้ต้องดูแลตัวเองต้องจัดการตัวเองให้ได้ครับมันมีความแตกต่างกันความรับผิดชอบมันแตกต่างกันนะครับเป้าหมายก็คือทำให้มันสำเร็จทั้งสองอย่างครับงานในหน้าที่ก็ต้องทำให้สำเร็จไม่ให้บกพร่องงานนอกก็ต้องทำให้สำเร็จทำให้มันไปลุล่วงไปด้วยดีครับการแบ่งเวลานะครับผมก็จะให้ความสำคัญกับทั้งสองงานนะครับก็คืองานในหน้าที่ก็ทำตามเวลาราชการครับส่วนอาชีพเสริมนี้ก็เราต้องจัดการเวลาให้มันพอดีอะครับอย่างเช่นเราต้องตื่นมาก่อนเวลาเพื่อมาจัดเตรียมอาหารให้สัตว์เลี้ยงอะครับแล้วก็หลังเลิกงานแล้วก็ รีบ จัดเตรียมอาหารหรือเก็บสัตว์เลี้ยงให้เข้าคอกให้ทันเวลาครับก็คือต้องจัดการเวลาให้มันลงตัวครับโดยใช้เวลาก่อนและหลังเลิกงานนะครับผม ความสำเร็จความภูมิใจนะครับที่มีวันนี้ได้เพราะหนึ่งแหละมีแรงบันดาลใจสองมีภาระที่ต้องดูแลถ้าเราไม่ทำวันนี้นะครับมันก็จะทำให้เราเอ่อ ไม่มีกำลังใจไม่มีแรงผลักดันถ้าเราไม่มีหนี้ไม่มีครอบครัวที่ต้องดูแลก็ทำให้ไม่มีวันนี้เพราะว่ามันถึงจุดอิ่มตัวมันไม่ต้องทำอะไรมันก็อยู่ได้ใช่ไหมครับมีวันนี้ก็เพราะแรงผลักดันพวกนั้นนะครับทำให้เราพยายามที่จะสร้างมาให้ตัวเองมีถึงทุกวันนี้ครับครับ ครับผมอยากจะบอกทุกๆท่านว่าถ้าทุกท่านไม่ลงมือทำหรือไม่ลองทำอะครับ มันก็จะไม่รู้อะครับว่ามันจะเป็นไปได้หรือไม่เป็นไปได้แต่ถ้าท่านชอบท่านมีความต้องการที่จะทำอะผมอยากให้ทุกท่านลองลงมือดูก่อนครับถ้ามันผิดพลาดเราก็ค่อยหาแนวทางแก้ไขเอาผมว่าอย่างเงี้ยจะดีกว่าที่เราไม่ลงมือทำอะไรก่อนครับผมครับก็อยากให้ทุกท่านนะครับอ่าลงมือทำก่อนครับถ้าเจอข้อผิดพลาดเราค่อยหาทางออกทางแก้เราค่อยวางแผนกันใหม่ครับผมครับ